ในทุกสิ่งที่ข้ามีความชื่นชมยินดี ในทุกยามที่ข้าดำเนินชีวิตก้าวไป ในทุกทางทุกวันเวลาที่เดินผ่านมา สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่บังเอิญล้วนโดยพระคุณ ดวงตะวันทอแสงวันใหม่ยามเย็นลับไป กลิ่นดอกไม้พืชผลงามตาหอมตามเวลา การเปลี่ยนแปลงทุกวินาทีฤดูเปลี่ยนไป สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่บังเอิญล้วนโดยพระคุณ ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ ที่ไม่เคยหยุดยั้งเมื่อชีวิตข้าไม่มีสิ่งใดแน่นอนข้าไม่ขอวางใจ ทุกสิ่งล้วนเป็นได้เพราะ พระคุณพระองค์ ข้าเกิดมาในโลกกว้างใหญ่อาศัยเรื่อยมา ผ่านเวลาที่แสนเยาว์วัยจนวันล่วงเลย ผ่านชีวิตทุกลมหายใจเหมือนเป็นดังฝัน สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่บังเอิญล้วนโดยพระคุณ ตั้งแต่ข้าได้พบพระเจ้าเป็นลูกพระองค์ ขออยู่เพื่อนมัสการสรรเสริญพระองค์ เป็นพระพรเรื่องพระเยซูเพื่อคนมากมาย สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่บังเอิญล้วนโดยพระคุณ ทุกส เป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระ คุณ ที่ไม่เคยหยุดยั้งในชีวิตข้าไม่มีสิ่งใดแน่นอนข้าไม่ขอวางใจ ทุกสิ่งล้วนเป็นได้เพราะ พระคุณพระ
คุณอีลินแต่งงานกี่ปีแล้วคะ
50 ปีแล้วค่ะ
มีความประทับใจอะไรคุณทองดีคะ
ก็มีหลายๆอย่างนะคะ เอาอย่างที่หนึ่ง ก็คือ อย่างที่หนึ่งก็เขาก็คือเป็น Family Man ชอบช่วย ทำงานบ้านทำงานทุกอย่างในบ้านฉันแทบจะไม่เคยกวาดบ้านแต่ในชีวิตแต่งงานกับเขา
จะมีแนะนำเคล็ดลับให้กับคนรุ่นหลังที่มีชีวิตคู่ยาวขนาดนี้อย่างไรคะ
เคล็ดลับก็คือเราต้องปรับเข้าหากันและกันเพราะ <coughs> เราสองคนมีวัฒนธรรม ไม่เหมือนกัน เขามีวัฒนธรรมแบบไทยๆฉันมีวัฒนธรรมแบบ คนฝรั่งนิดๆนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาชอบ ฉันไม่ชอบ บางอย่างฉันต้องปรับ ตามใจเขา แล้วสิ่งที่ เราไม่ชอบ เขาก็ตามใจเรา
สุดท้ายนี้อยากจะบอกอะไรเป็นส่วนตัวกับคุณทองดี
อ๋อพูดว่า <coughs> ไม่ผิดหวังที่แต่งงานกับเธอ 50 ปีนี้ค่ะแม้จะต้องปรับเยอะ
บอกรักกันยังไงคะคู่นี้
บอกรักยังไง ก็ไม่เคยโรแมนติกมากๆแบบ <coughs> แบบฝรั่งหน่อยนะแต่ก็ทำดีต่อกันและกัน พยายามทำความดีเอาใจใส่ต่อกันและกันค่ะ